Test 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 ฮัลโหล โอเค โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเคคนเดิมนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะครับจังหวะนี้ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เป็นเสียงรถเนาะ แล้ววันนี้ เราจะมาเล่น ก็เหมือนเดิมสามด่าน ผมอยากเป็น impostor มากเลยนะตอนเนี้ย ถึงแม้ impostor มันจะไม่กดดันแต่ก็เอาเถอะนะ เนาะ นี่ไม่รู้นะครับว่าจะได้เป็น impostor หรือเปล่า โอ้ยได้เป็น impostor ครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม เอ้า มีคนกดปุ่มครับท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ เขาไม่ว่าหรอก เขาบอกว่าสีม่วง เขาบอกว่าสีเขียว เขาบอกว่าใคร เขาบอกว่าใคร เขาบอกม่วง อ่ะ ผมเอาม่วงทุกคน ไม่มีใครคิดว่าผมกับฟ้าเป็นไงครับ ไม่มีใครคิดว่าบราวกับไซอันเป็นเลยนะครับ โอ้ สีม่วงโดนโหวตแล้วนะครับ ท่านผู้ชม อืม ม่วงไม่ใช่ impostor นะครับ เพราะ impostor ที่แท้ true นะมันคือฉัน เรียบร้อย อ่ะ มาทำ quest กันหน่อยนะครับ นี่ลูกปัด <laughs> มาแกล้งทำ quest ลูกปัดดีกว่า โหจริงๆ quest ผมอยู่ห้องไฟกันหมดเลยนะครับ จบเกมเลยเหรอ ชนะเฉยครับท่านผู้ชม ชนะเฉย เฮ้อ โอเค มาด่านต่อไปกัน ด่านต่อไปเป็นด่านที่ผมตายบ่อยที่สุดนะครับ แพ้บ่อยที่สุดแล้ว มามา มีใครเป็นสีดำไหมมีอ่ะผมเป็นสีฟ้าหน่อย เอ้า เขาออกเฉย ท่านผู้ชม ทำไมเขาจึงใจร้ายใจดำกับผม ถ้าผมเป็นสีฟ้าเนี่ยหมวกที่ผมจะใช้ก็คือ หมวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ดูเลยครับว่าใครเป็น impostor หรือไม่ใช่นะครับ ท่านผู้ชมครับ คือแบบว่า เจ้าของมันเขาเตะผมออกอะครับ มันไม่เป็นไรหรอกเนาะ มาเล่นใหม่ crewmate นะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมโดนฆ่าบ่อยนะเฮ้ย เล็กกระโดดท่อท่านผู้ชม ไม่กระโดดเนาะ เพราะเลกระโดดท่อนี่คือแบบ เปิดเผยตัวตน วันนี้ผมมี quest สแกนตัวนะครับ ผมขาวแล้วก็ชมพูตัดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ เขียวอ่อน อืมดำแดงแล้วดำแดงน้ำเงินแล้วก็น้ำตาลนะครับ ผมขอโหวตดำแล้วกัน game over นะ เขาย้ายมันแพ้ไงก็เลย game over White blue and pink White blue pink เฮ้ย คือสงสัยผมได้ไง ผมใส่อยู่กับ green ใช่ไหมท่านผู้ชมผมอยู่กับ green ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้เป็นรูปกล่องนะครับ บี หนึ่ง ใน บี หนึ่ง แต่ฉันเป็น บี สอง นะ ไม่ blue ไม่ blue หนึ่งเก้าเก้าแปดสี่ เรียบร้อย มีใครจะมาห้อง med bay เป็นเพื่อนผมไหมเนี่ย ไม่เป็นไร มีใครมาก็ไม่เป็นไร quest ผม <gasps> ผมรู้เลยนี่คือ quest อะไร ขอตั้งสมาธินิดหนึ่งนะครับ ไม่ท่านผู้ชม เป็น quest ที่ยากที่สุดแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้โหรูปร่างมันดูคุ้นๆเนาะ เอ้า ไว้ตายครับท่านผู้ชม ผมทำ quest เกือบเสร็จแล้วเนาะ อืม อะไรเนี่ย อืม ผมว่า อ่ะ killer ไป อาจจะมีเสียงพวกเสียงรถรบกวนเนาะก็ขออภัยด้วย นานแท้ เดี๋ยวจะขอตัดไปตอนที่เขาโหวตกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ดูเหมือนว่ารอบนี้จะไม่มีใครโหวตออกนะครับไม่มีใครโดนโหวต เอา killer อืม มานี่หน่อยตามมา เอา เอา อะไรของแบล็กเนี่ย ท่านผู้ชมผมจะให้ killer ดูผมสแกนนะ โบเวนบลู ผมพิมพ์ไปเลย ผมโหวตบู เออ บูตายครับท่านผู้ชม ผมโหวตบู เออ ใครบอกแฟนชัวร์วะฮะ ไม่อะไรหรอกท่านผู้ชม ก็แต่ก่อนเล่นไม่เป็นละ ท่านผู้ชมทำไมเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เล่นด่านสามเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ กลับมาแล้วนะครับจังหวะนี้ ออกออกออก อ่ะท่านผู้ชม ด่านต่อไป หมุนช้าจัง เน็ตก็มีนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปตอนที่หาห้องได้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็หาห้องได้แล้วเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ อ่า สี่สาม อะไรเนี่ย คนเข้าห้อง คนเข้าห้อง ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์เริ่มได้ครับท่านผู้ชม เริ่มแล้ว ตัวสิบนาทีผมก็อุ่นใจแล้วท่านผู้ชม ได้สามเนี่ย เขาบอกกันว่า impostor จะ เล่นแบบ กึ่งกึ่งกลางๆครับ ระวังง่ายแบบเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก เราเป็น crewmate เพราะแต่สามประตูเนี่ยระบบล็อกมันไอ้นี่ นี่ไง เรียบร้อยหนึ่ง quest ระบบก็ไปทำ quest ไอ้เสาอากาศนะฮะ นี่ทำไอ้นี่กันเลย เอ้ยทำไมกดไม่ได้วะ เรียบร้อยหนึ่ง quest มี quest เสาอากาศกับ quest ที่ห้อง โอ ทู น่าจะเป็น quest อ๋อ quest ต้นไม้แน่เลยว่ะ quest ที่ห้อง โอ ทู น่ะ อ่ะอ่ะ ท่านผู้ชมเขาใช้ปูป่าวะ ทำไมเขาไม่นี่ผมอ่ะ ไม่น่าใช้โปรหรอกเกมน่าจะ เลือกมาเป็นอย่างนั้น เออท่านผู้ชม มันเกิด โอเคนะครับผมมีอะไรจะบอก ถ้าถึงห้าสิบซับเมื่อไหร่ ผมจะเปิดหน้านะครับ เออ ไม่ไรหรอก โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเคตัววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สามารถดูหน้าผมตอนท้ายคลิปได้นะ บ๊ายบาย